ตำลึงฝรั่งตำลึงฝรั่ง
ตำลึงฝรั่งตำลึงป่านี่นะอย่าเก็บกินนะคะเหมือนตำลึงทุกอย่างแต่มีพิษนะคะถึงตายนะคะ
มันเหมือน เห็นคนดูมันเยอะเลยเนาะ
ดูที่ดอกเยอะมากเดี๋ยวพี่จะต้องมา
หน่อไม้ฝรั่งป่ามันเป็นดอกมัน มันเดี๋ยว อันนี้ก็คืออะไรคะ
ขาคะน้าทะเลค่ะ
ทำไมเจ๊เขาเลยมาเดินมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยใหญ่มาก เอาเอาผู้ชายทำอะไรก็ไม่รู้ ผู้ชายเป่าปี่พี่น้องจ๋า
ดูดอกดอกหญ้ายังสวยเลยเห็นไหมเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าอีกแล้วจ้าเป็นยังไงมั่งเนาะพี่น้องสบายดีกันอยู่ทุกท่านหรือเปล่าข่อยก็สบายดีพี่น้องจ้าคิดฮอดพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อวันนี้พาไปชมผักป่าและดูวิวสวยๆในตอนท้ายคลิปกันพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะวันนี้จะพา
สวัสดีค่ะพี่กัลยาพามาดูอีกแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็ตำลึงป่าที่เขาเก็บไปกินกัน
เกฉันเจฉันเห็นคนที่ฝรั่งเศสเขาเก็บไปกิน
พี่จะบอกนะคะตัวนี้สารพิษนะคะตายนะคะ
มันเป็นแบบนี้
อาการเริ่มแรกถ้ากินไปจะปวดท้องบิดแล้วก็จะ
ไม่ฉันฉันเห็นคนคน
ทั้งอ้วกทั้งถ่าย
คนที่ปารีสเนี่ยเขาเก็บไปกิน
เออนั่นแหละอันนี้คือต้นเอ่อที่เขาเรียกตำลึงป่าตำลึงป่ากันเนี่ย
ตตำลึงตำลึงฝรั่งตำลึงฝรั่ง
ตำลึงฝรั่งตำลึงป่านี่นะอย่าเก็บกินนะคะเหมือนตำลึงทุกอย่างแต่มีพิษนะคะถึงตายนะคะ
มันเหมือน เห็นคนดูมันเยอะเลยเนาะเห็นคนที่ปารีสเข้ามาเก็บไปกินน่ะเจ๊ฉันบอกว่าเอาไปเก็บผักตำลึงดีกว่า
ใช่ ใช่ นี่แหละ นี่กินไม่ได้นะคะกินแล้วจะมีอาการปวดบิดท้อง
อ่ะ ไปเราเดินไปดูต่อ
ก็ถ่ายชัดๆให้เขาดูอันตรายไม่อยากทุกอย่างเห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมฮะ นี่มันเหมือนมันเหมือนใบตำลึงแต่มันหนาแล้วจะมีขนกว่า
ใบใช่ใบจะหนาแล้วมีขน
อ่าดูชัดๆนะ
ดูชัดๆนะคะดอกเขาจะเป็นสีขาว
เหมือนกันเลยแต่ว่าแล้วมันก็จะมีขาด้วยนะ
อ่าฮะมีเหมือนตำลึงทุกอย่างใบเบยแต่ว่ากินไม่ได้นะอย่ากินนะคะอันตรายถึงชีวิตนะ
ไป พอละไป
นี่ค่ะมาเจอผักอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นผักกาดที่เขาเอาไปใส่พิซซ่าใส่สลัดน่ะ
ไหนมาดูชัดๆสิ
เขาจะมีรสหินหินเหมือนผักกาดหินน่ะ
ผักกาดฝรั่งนะคะ
เนี่ยเนี่ย อ่าฮะผักกาดหินฝรั่งเลยล่ะเนี่ยใช่พี่เก็บประจำเนี่ยไปใส่ผักสลัดแต่เขาจะมีรสหินหิน
จริงเหรอ เดี๋ยว
เหมือนผักกาดหินเลยต้นเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
มันเป็นต้นแบบนี้นะฮะ
เนี่ยดูชัดๆนะนี่
นี่นะฮะ มีดอกด้วยนะฮะ
มีดอกออกสีเหลืองๆขาวๆอ่ะน่าจะสีขาวดอกไม่เคยเห็นดอกเขาสักที
นะคะ นี่นะคะ
อือหือเนี่ยกินได้
ไปทำสลัดนะคะ
เอาไปใส่กับสลัดใส่กับพิซซ่าน่ะอร่อยพี่เคยไปใส่พิซซ่า
ไป เอาเอาเจ๊เจ๊ดมให้ดูหน่อยกลิ่นมันเป็นยังไงคะ
ผักกาดหินชัดๆคักๆกินหินเลยแหละหินออกเลยแล้วเขาจะมีรสเผ็ดๆหินหินน่ะเผ็ดหนักกว่าผักผักกาดหินบ้านเรา
กลิ่นมันเดินเหมือนผักกาดหินเลยเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เหมือนผักกาดหินนะใบเป็นเส้นๆเหมือนกันแต่ใบเล็กกว่า
แต่ใบเล็กเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะไป
ใบเล็กกว่าค่ะกินได้ค่ะอันนี้ โอ้ยบาสดูดิอะไรนี่ หน่อไม้ฝรั่ง
อะไรฮะ แต่ว่า
เรามาไม่ทันแล้วแก่หมดแล้วเนี่ย
อ่ะมันเป็นดอกแบบนี้เหรอ
ใช่ก็ดอกก็เดี๋ยวเขาดอกเขาออกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ไปทำพันธุ์ได้
อ๋อ ลูกแดงๆใช่ไหม
เออเนี่ย
ก็นี่เยอะเลยเนี่ย
อุ้ยไม่ทันแล้วเนี่ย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 ดูดิ
เจ๊อะไรเนี่ยมันต้นหอมเลยเจ๊เนี่ย
ไหนไหนอุ้ยกระเทียม
นี่
ใช่อันนี้กระเทียมป่า อืม
ถอนที่ถอนที่
อุ้ยแก่แล้วแก่แล้ว
ถอนที่ถอนมันให้เขาดูหน่อย
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ฉันว่ามันเหมือนต้นหอม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไป ไปกันเถอะอุ้ยแต่ว่าเยอะจังเลยไอ้นั่นน่ะ
เยอะมากเลยหน่อไม้ฝรั่งทั้งซุ้มเลยเสียดายเนาะ
เนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง เนาะไป
มาทัน
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเจ้ต้นมอสอะไรทำไมสีสวยจังเลย
ค่ะ เออมันก็เป็นเป็นเป็นมอสอีกอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่มันเป็นมอส
เป็นหญ้าเนาะสวยเนาะ
นะฮะเป็นต้นหญ้ามอสสายพันธุ์
แปลกแปลก
เนี่ยมีอันนี้ก็คือมอส
ดูมันเป็น อันนี้ก็คือมอสที่ที่หญ้ามันขึ้นเนาะ
แต่อันน้นก็อีกเอออันนี้ก็มอสอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อันนี้มันขึ้นเฉพาะหน้าร้อนมั้งนี่เนาะ
ช่วงนี้แหละช่วงใบไม้ผลิเนี่ยพอหลังจากนี้เขาก็จะตาย
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เขากำลังออกดอกสีเหลืองสวยมาก
สวยเต็มไปหมดเลยทุกคนจ๋า
วัชพืชที่นี่สวยเริ่มเริ่มเริ่มล่างแล้ว
เนี่ยทุกคนหญ้าอะไรก็ไม่รู้เป็นเหมือนลูกบอลลูนนะเจ๊เนาะ
เออคล้ายๆบอลลูนเนาะน่ารัก
แล้วก็น่ารักแล้วก็เยอะแล้วก็เป็นลายๆแปลก
เป็นวัชพืชสวยมาก
เห็นไหมเป็นลายๆแปลกๆแล้วมันก็เยอะมากทุกคน
ดอกเขาก็เล็กๆสีชมพูสวย
สวยสวย เนี่ยเจ๊พาไป
ๆดูดอกป๊อปปี้เนี่ยนะ
เต็มไปหมดอู้ดอกป๊อปปี้สีแดงสวยไป ดอกกุหลาบป่านะทุกคน หอมหอม
นี่เบิร์ดมาดูดอก
กินไม่ได้ใช่ไหม
มาดูดอกสีเหลือง ให้คุณพี่
อันนี้อะไรเดี๋ยว
กุหลาบป่าที่เขาไปทำน้ำหอมไง
ใช่ไหมคะ
กลิ่นลองดมที่หอมมากนี่แหละน้ำหอมกลิ่นกุหลาบก็จะใช้จากกุหลาบพันธุ์นี้
มันมีสีขาวกับสีนั่นเนาะ
ทานได้นะทานได้นะเขาไปทำชากลีบน่ะ เอากลีบไปทำชาทำขนมยอดก็ไปจิ้มน้ำพริกกิน
อ๋อเอาเก็บไปทำชา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดอกตุ้มๆอันนี้อันนี้ลูกมันนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วก็ลูก ลูกแดงๆเนี่ยเขายังไม่สุกถ้าลูกเขาสุกแล้วแดงๆเขาก็เอาไปทำแยมเอาไปทำน้ำมันสกัดบำรุงผิว
ต้องทำแบบนี้ต้องทำมือแบบนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้ก็นี่ดอกตูมดอกตูม
ทำได้หลายอย่างอันนี้ดอกตูมสวยมากหอมมากน่ะเขามีความหอมมากๆเลย
ไหนหอมดูสิ
ดมเด็หนูดมเด็
หนูดมหนูใส่หน้ากากนะฮะ
หนูดมดอกนี้อ่ะ
หนูใส่หน้ากากค่ะ
หอมได้เอาใส่หน้ากากก็หอม
อ้าวดม ไปไปเถอะไป
ใส่หน้ากากก็ได้กลิ่นหอม หอมมากเลยสวยเนี่ยเป็นซุ้ม ดูดอกดอกหญ้ายังสวยเลยเห็นไหมเนี่ย กับสามีคุณเบิร์ตอยู่ตรงนู้นบนยอดน่ะ
พี่น้องเนี่ยดูจ้ะดอกป๊อปปี้ข้างในเขาจะเป็นสีดำๆมันเหมือนกันกับดอกฝิ่นเลยใช่ไหมเจ้
ใช่ใช่เป็นเป็น
มันเป็นเป็นพันธุ์เดียวกันใช่ไหม
พันเดียวกัน
พันธุ์เดียวกันกับดอกฝิ่นนะแล้วก็เห็นไหม มันเป็นดอกฝิ่นพี่น้องจ๋าดูสิ สวยงามมากเลยแล้วก็ลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ก็คือลูกเขา เขามีดอกเยอะมากเลยนะถ้าแดดแดดดีนี่สุดยอดเลย ทุกคนดูดิ งามเนาะพี่น้อง
น่ารักอ่ะ
อันนี้มันเหมือนกับเหมือนกับดอกสโหนเลย
เหมือนดอกฟินน่ะเหมือนดอกเออดอกปรินเจส ดอกเอดอกเอผีเสื้อน้อยอ่ะ
ใช่ไหม นุ่มดีเนาะเสียงสีสีมันนุ่มนุ่ม
สวยสวยมาก
พี่น้องจ๋าดูดิ
เต็มพื้นเลย
เนี่ย มันส้มส้มเหลืองเหลืองสวยสวยดูสิมันนุ่มนวล
สวยเนาะ สวยแบบ
สวยพี่น้องจ๋าดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกหญ้า
ดูสิเขาเต็มพื้นหมดอ่ะ
อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้หรอกเล็กนิดเดียวนะแต่ในกล้องมันใหญ่
สวยเนาะ
แต่เขาสวยมากเลยทุกคน
ต้นไม้ต้นหญ้าที่แบบต้นเตี้ย
เนี่ยเห็นไหมสวยๆเลยจ้ะเดี๋ยวอันนี้ก็คืออะไรคะ
ดอก ขาคะน้าทะเลค่ะ
ทำไมใบมันแข็งเนาะ
ใบมันแข็งต้นมันเล็กไงมันแกลนเพราะว่าน้ำไม่พอไง
มันฝนมันไม่ตกใช่ไหมวันนี้มันกำลังเริ่มยอดขึ้นแล้วอุ้ยแสบเสียบมือจ้ะ
เออ เรามียอดอยู่เนี่ย ระวังมันจะตำนิ้วตำมือ
คะน้าทะเลนะจ๊ะ แต่ยังไม่ได้นะคะต้องรอหน้าร้อนนะคะ
เขาจะเออใช่
ไป
เขายังไม่โตต้นยังเล็กอยู่
กินได้เลยเจ้
จ๋า
กินได้เนาะอ่ะ
ทะเลเขาก็กิน
ทุกคนสวยมากเลยดอกไม้ คุณพี่เดินไปทางนู้นดิ
อย่างนี้
ทำไมสวยอย่างนี้ทุกคนเต็มไปหมดเลย
สวยเหลือเกิน
นี่เห็นไหม
ดูดูสิ เนี่ยวัชพืชทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้
สวยไหมเจ้ ขาวๆเต็มไปหมดเลยจ้า
วัชพืชทั้งนั้นเลยดอกเล็ก
ดอกเล็กดอกน้อยเต็มถนนหนทาง ดอกไม้ น่ารักแปลกๆจ้ะ ขาวเหลืองสวยๆจ้าทั้งขาวทั้งเหลืองเต็มป่าเลยทางเดิน อันนี้ต้นอะไรแปลกๆเนาะดูดูดิเจ๊
เออน่ารักเนาะ ดูดิ ดูดอกเขาสิ
ใช่ไหม
เออดูดิน่ารักอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมสวยๆพูดนางงามใครเดินมาเนอะเจ๊นู่นนะ
เออแปลกอ่ะ แปลกเนาะสวยอ่ะ
เห็นไหมบ้านเราไม่เคยมีนะ
ไม่เคยมีเป็นวัชพืชชนิดนึง
วัชพืชนะฮะ
วัชพืชเยอะมากเป็นล้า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 นแต่เขาลูก
อันนี้ก็คือเอ่อมาเจออีกแล้วนะเดินมาเนี่ย
ดูดิดอกเยอะมากเดี๋ยวพี่จะต้องมาอีก
หน่อไม้ฝรั่งป่ามันเป็นดอกมัน มันจะเป็นลูกนะเนี่ยเนาะ
เนี่ยเออเนี่ยมันจะมีลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องมาอีก
อุ้ยทำไมมันมันมีลูกเร็วจังเลยที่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 เกลียวมันเพิ่งขึ้นหรือว่ามันร้อนกว่าที่เนี่ยเนาะ
เนาะ ที่นี่มันร้อนกว่าสิเพราะเป็นทะเลทะเลไงเขาได้อุณหภูมิสวยเนาะพี่จะต้องมาเก็บ
ใช่ใช่เลย เนี่ยแต่ว่ามันต้นมันต้นคงคงไม่นานน่ะเพราะว่าถ้าต้นนานมันจะใหญ่
พี่จะกลับ
อันนี้มันต้นเล็ก
โอ้ยหลายปีแล้วแต่มันไม่
เจ๊เขาเลยมาเดินมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยใหญ่มาก เอาเอาผู้ชายทำอะไรก็ไม่รู้ ผู้ชายเป่าปี่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะมีคนเป่าปี่ด้วยนะ อ๋อต้องฟังเสียงทะเล เราต้องฟังเจ๊ นี่ไม่ come listen นางงาม come listen เนี่ย ต้องมาฟังเสียงทะเลพี่น้องจ๋าดูดิ เห็นไหม พี่น้องดูดิ อุ้ยได้ยินเสียงทะเลเลยเห็นไหมทุกคน ใหญ่มากไปข้างหน้านะไปดูข้างหน้านะ ดูดิ ใหญ่อลังการล้านเจ็ดเลย ใหญ่มาก พี่น้อง มีสองอันใหญ่มาก มันบอกเหมือนทีวีเลยจ้ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มาก เห็นนางงามบอพี่น้อง ตัวใหญ่มากนางงามตัวเล็กๆนิดเดียวข้างล่าง
เนี่ยดอกหญ้ายังสวยเลยเห็นไหม
นี่แหละพี่น้องก็คือตอนท้ายๆที่พ่อใหญ่วิมขึ้นมาบนหอคอยแล้วก็ถ่ายคลิปดูบรรยากาศบ้านเมืองของเขาพี่น้องจ๋าเห็นข่อยบอข้างล่างกำลังเดินกันอยู่สองคนกับคุณพี่กัลยาหาเห็ดหาต้นไม้พี่น้องจ๋าเห็นแวบๆอยู่นี่ก็คือบ้านเมืองเขาอันนี้ก็คือฝั่งที่เป็นทะเลมองข้ามทะเลไปทางนู้นเป็นประเทศอังกฤษพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมค่อยก็อยู่แถวๆนั้นแหละข้างล่างใต้ต้นไม้พี่น้องจ๋าบรรยากาศบ้านเมืองของเขาเนี่ยจะติดกับทะเลแล้วก็จะเป็นตึกแบบนี้แล้วก็จะเป็นป่าสวยๆนะพี่น้องเนาะเอามาฝากกันนะพี่น้องเด้อจะเป็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรไปเก็บผักผลไม้อะไรเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนเก็บฮอดพี่น้องทุกคนนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า